สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายเล่น <laughs> ที่นอนอึ๊บ พัดลมอยู่ตรงนี้เลย นี่อันนี้คือปลั๊กไฟสารพัดของเรา อันนี้เป็นปลั๊กไฟ ทำมาจากที่ชาร์จแบตที่มันพังแล้วนะ นี่หัวชาร์จแบต ดูดิ เห็นไหมแล้วก็อันนี้ปลั๊กพัดลม อันนี้ปลั๊กตู้เย็น อันนี้เป็นปลั๊กปลั๊กชาร์จแบตสายชาร์จแบตของโบ๊ท นี่ เนี่ยคืออันนี้ สายไฟเข้านี่เสร็จแล้วก็ยาวๆเลย นี่เป็นปลั๊กอันนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาที่ชาร์จแบตใส่ แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมเอานี้ใช้ นี่ Oppo ไม่รู้มาจากไหนวะ แต่ชาร์จแรงมาก อืมเรียบร้อย ชุบ แล้วก็เอาไว้ลาก ลากไปได้เรื่อยเลยแล้วตรงนี้ ตรงนี้เป็น แท่นเสียบโทรศัพท์ของโบ๊ทไง แต่ต้องปรับใหม่ เราต้องปรับใหม่นี่หูหูฟังเต็มไปหมดเลยอันนี้มีแสงไฟด้วย แล้วก็มีพระ นี่อยู่นี่ นี่ไง หุยตรงอยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็น นี่ แขวนไว้ก่อน ไปทำส้มตำกัน นี่ อืม แต่แล้วมั่งวะ พริกพริกอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ เสร็จแล้วก็ใส่ ใส่ปูมั้ง นะ กินอะไร ยังไม่อิ่ม ใส่ปูเสร็จแล้วใส่อะไร ใส่น้ำตาลมั้ง แล้วก็ใส่ น้ำอันนี้มั้ง น้ำมะขาม ใส่อะไรต่อวะ <laughs> บีบมันก่อน ใส่มะเขือ อันนี้ มะเขือ ใส่นี่ เหลืออะไรอีกวะ มะนาว
มึงยังไม่อิ่มอิ่มกับบท
ยัง อืม
อืม ทำดีๆสิ อะไรของมึง
หั่นมะนาว
ตามทีได้ยินป๊อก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 กูหลับกูต้องตื่นเลย
หึ
ก็นอนฟังเสียงอะไรถูก
โถ่ส้มตำนี่เองนะ
กู กูเลยหลับอยู่ไม่ได้นึกถึงคนที่จะหลับ
ไม่รู้หลับอยู่
โอ้โห
แต่ปลาร้าด้วยลืมเลย
กูมึงใจหาย เก็บเครื่องเก็บอะไร ขนมจีนเอาไหมต้องเข้าตู้เย็นแล้วนะขนมจีน
อืม
เอาหรือไม่เอา
อืม ไม่เอา ใส่หมดเลย
อืม ทำดีๆดิ ทำทีไปดีๆ
อืมใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึง ใส่มะนาวแป๊บนึง
แล้วมึงให้เก็บมันทำไมมึงเอาออกมาทำไม
อืม เกมบอกว่าเกมพ่อฝากคุยโทรศัพท์กับไอ้แป๊บนึงโบ๊ททำที่นอนมันมีเห็บ ก็กวาดแป๊บนึงแล้วมันทำงี่เง่าอะไรไม่รู้ ก็ บีบมะนาวลงไปแล้ว ก็อีกครึ่งลูก แม่งเลยแสบ โหแสบมือมากๆเลย อืมแล้วก็เหลืออะไรอีกวะ ใส่ไหมไม่ใส่หรอก ใส่ขาปูเพิ่มมันหล่น <laughs> แล้วก็ อืม นี่หน่อย แล้วก็ตักเลยทำมากินได้ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ มันกระตุกอะไรวะ แซ่บแซ่บ <laughs> ต้องเปิดแบบ มันไม่ค่อยนัวเลยมันไม่มีเครื่องอะไรเท่าไหร่เลย ชิมก่อน